โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้ผมจะมา spoil ในส่วนตัวของทีม แล้วก็วิธีการจัดทีมการจัดเล่นนะครับว่าเฮ้ยเราใช้ทีมไหนใช้ตัวละครอะไร แล้วก็mechanic ในการเล่นบอสโกเลมน้ำแข็งที่จะมีแผนเข้ามาในวันที่ 19 ธันวาคมนี้เนี่ยเราจะเล่นอะไรยังไงของรางวัลได้อะไรบ้าง มันมีความแตกต่างจากบอสน้ำแข็งบอสไฟหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครนะครับหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างเข้ามาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันสังเกตมันจะมี tier ครับ ตัวของบอสโกเลมเนี่ยเขาจะมีเลือด แล้วมันไม่ใช่ว่าเราฆ่าเขาตายเนี่ย มันจะจบบอสโกเลมน้ำแข็งครับ mechanic การเล่นคือตีไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ rank สูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงสุดที่ระดับ 3S หรือว่า Triple S นั่นเอง แล้วทุกๆขั้นที่เรายิ่งแบบจากระดับ D แบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนระดับ 3S เนี่ย เราจะได้ของรางวัลเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งอันดับในการตี จะมีอันดับในการต่อสู้ครับ ตอนนี้คุณคุกกี้เนี่ยหรือว่าเจ้าของคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปไว้ที่ใต้ล่างคลิปด้วยแล้วกันนะครับเนาะเขาเนี่ยอยู่ที่อันดับ 41 ของเซิร์ฟเวอร์ มันจะมีคะแนนเนี่ยเป็นการแข่งขันแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยจากตรงนี้ มีอันนี้คือของรางวัล อันนี้คือตัวของชาร์ตอันดับ อันนี้คือตัวของร้านค้าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าชาร์ตอันดับของเขาเนี่ยมันจะมีการแข่งขันกันเป็นแต้มการตีบอสด้วย เห็นไหมนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้คือร้านค้า ซึ่งร้านค้าของเนี่ยของโกเลมน้ำแข็งเนี่ยมันจะมี 2 ร้าน ก็คือร้านที่ใช้เหรียญนี้กับอีกร้านหนึ่งที่ใช้เหรียญสีแดงนะครับนะหลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยมันเก็บไว้ใช้แบบใน raid บอสตัวต่อไปได้ไหมผมไม่แน่ใจนะ อันนี้คือผมไม่ตอบแล้วกัน ผมไม่แน่ใจไม่เคยเก็บนะครับใช้ให้มันหมดไปเลยนะ แล้วก็อันนี้คือไอเทม กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องระดับ SR ถึงระดับ LR ซึ่งสังเกตครับมันจะมีเซตไอเทม ที่เป็นเซตแบบเรียกได้ว่าเป็นเซตที่ไม่มีในแบบปัจจุบันนะครับนะเป็นเซตพวกพิเศษประมาณนั้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ของรางวัลเนี่ยเราสามารถผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นการฟาร์มไอเทมแล้วก็เอาไปผสมหรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นไอเทมเซตแบบใหม่ จะเป็นเริ่มตั้งแต่ระดับแรกไปจนระดับUR เลยนะครับ LR เนี่ยเห็นไหม นี่ครับมันจะไล่ไปตั้งแต่ระดับแรกไปจนระดับแบบนี้เลย ระดับ UR แล้วก็ระดับ LR เดี๋ยวเป็นเซตพิเศษที่ได้จากน่าจะเป็นบอสตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเซตที่เราฟาร์มหาจากตัวกล่องเมื่อกี้เหมือนกัน แล้วก็ร้านค้ามันจะมี 2 ร้านนะ อันนี้คือร้านแรกใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีอีกร้านหนึ่ง มันจะมีร้านอีกแต้มหนึ่งครับ ก็คือแต้มตัวนี้ ประมาณนี้สังเกตเราจะสามารถแลกชิ้นส่วนอเนกประสงค์เนี่ยระดับ SSR ได้ 2 ชิ้น แล้วก็การ์ดระดับ SSR เนี่ย1อย่าง แล้วมันจะมีอีก 1 อันนะที่เป็นแบบว่าให้เราสุ่มครับ ให้เราสุ่มแบบว่าพวกการ์ดระดับ SSR อะไรประมาณนี้ด้วยเพราะฉะนั้นของรางวัลเนี่ยในการเล่น raid บอสตัวเนี้ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างอาจจะเยอะมากๆเหมือนกันนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ mechanic ในการตีบอสนะ อันนี้มาพูดก่อนแล้วกัน mechanic ในการตีบอสตัวนี้ครับแปลกที่มันเป็นโกเลมน้ำแข็งใช่ไหมแต่ว่าทั้ง2 phase phase แรกคือ phase ป้องกัน phase 2คือ phase โจมตี เป็นสายสีแดงทั้ง 2 อัน ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อบอสโกเลมไฟที่เรากำลังต่อสู้อยู่คือ phase แรกเป็นสายป้องกันสีฟ้า phase 2เป็นสายป้องกันไอ้ phase 2เป็นสายโจมตีสีแดงใช่ไหมแต่ว่าบอสโกเลมน้ำแข็งครับคือ phase แรกเป็นสายป้องกันสีแดง phase 2เป็นสายโจมตีสีแดง หลักๆเนี่ยนะ mechanic ในการจัดตี้เขาเลยจะจัดเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ตี้แบบนี้ในการลงก็ได้ หรือว่าใช้พวกโนเอลแล้วก็พวกชามี่แล้วก็โกดร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยในการเล่นก็ได้ เพราะว่าตัวละครที่เป็นสายสีแดงเนี่ยไม่แพ้ทางไม่ชนะทางใช่ไหมแล้วก็ตัวละครสายสีฟ้าน่ะชนะทาง เพราะฉะนั้นเซตที่เราใช้ตีบอสโกเลมไฟสามารถใช้กับเซตนี้ได้ เล่นเซตแบบนี้ก็ได้นะ ล่าสุดมันจะมีชามี่มีโกดมีตัวของโนเอลมาใช่ไหมเราสามารถใช้ 3 ตัวนี้ในการเล่นเลยก็ได้ แล้วก็ mechanic ในการตีบอสคือแข่งแต้มกันครับ เราจะตีบอสจนตาย แต่ว่าสังเกตเมื่อเราตีบอสตายครับ
Do
เมื่อเราตีบอสตายบอสจะยังไม่ตาย จะเปลี่ยนจาก phase rank D
everything. So let's apply this instead the
เปลี่ยนระดับ เพิ่มขึ้น
head.
ยิ่งเราตีแล้วเราได้
He's a lot slower than the other version.
คะแนนเยอะแค่ไหน มัน จะเก็บเป็นระดับ
Okay, nice.
tier เข้าใจไหม
All right, so now
เดี๋ยวเราคอยดู ครับพอฆ่าตายเนี่ยปุ๊บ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 จบนะครับ
let's just do this. Not life. Okay, that's nothing.
ตีอีกรอบนึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบ สังเกตบอสไม่ตาย เปลี่ยนจาก rank D เป็น rank C ตีบอสตัวนี้เสร็จจาก rank C เป็น rank B จาก
What?
rank B เป็น rank A จาก
I didn't mean to
rank A เป็น rank S จาก
I just do my
rank S เป็น double S จาก
eyes, I guess.
rank double S เป็น
All right, supply shield.
triple S ประมาณเนี้ยมันจะเป็นการไล่
Do this right away.
tier ไล่ tier แล้วก็ถ้าใครทำอันดับทำคะแนนได้เยอะสุด
Stun us if we can. Okay.
มันก็จะได้ของรางวัลสังเกตมันจะมีตรงนี้ ครับ
Oh, that is nothing.
สังเกตไหมมันจะมี ของรางวัลเนี่ยเป็นคูณ
My god.
2 คูณอะไรเนี่ย ยิ่งเรา ฆ่าบอสตายเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ของเพิ่มขึ้นจาก
Please do have a supply shield? Fine. This is not looking
tier C เนี่ยถ้าเรา ตีตายนะ
We have to do it in a certain
เดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้าเราตีตายเนี่ย
It's not bad.
เป็น tier B เนี่ยของรางวัลก็จะเป็น 3 กล่องเห็น ไหม
How many times are we going to be doing this?
เห็นไหม
Oh, we have to do all five.
จาก tier B เป็น tier A อย่างเงี้ยนะครับของรางวัลก็จะเป็น 4 กล่องเห็นไหม
Alright, so if I knew that, I would bring
มันจะไล่ step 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 ไปเรื่อยๆ
Super
อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นของมันเนี่ยจะเป็นการที่เราใช้ทีมดีๆ 1 ทีมในการตีเก็บแต้มไปเลยประมาณนั้นนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะเนี่ยพอผ่านปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น tier A เรืองแสงอย่างเงี้ยเราก็ต้องตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตายไปเรื่อยเห็นไหมอันนี้คือ tier แบบสูงสุดของมันแล้วเพราะว่ามันเป็น rank level แรกก็คือ rank แบบระดับแบบเลเวล35อะไรประมาณนี้ใช่ไหมสังเกตเราจะตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเลยครับประมาณนี้ตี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 ไปนะครับเนี่ยตีประมาณ 8 นาทีอ่ะเขาเขียนไว้นะครับคือสู้ไป 8 นาทีอ่ะเพราะว่าเราตราบใดที่เราไม่ตายเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เก็บคะแนนสะสมกันไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ แล้วก็สังเกตครับ อันนี้คือเรามาเลื่อนระดับแล้ว อย่างที่ผมบอกนะว่า phase ของมันเนี่ยมันจะมีไล่ตั้งแต่ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 เห็นไหมมันก็จะมีคะแนนมี rank เนี่ยที่แตกต่างกัน ถ้าเราไปดูตั้งแต่ rank แรกเนี่ย rank ระดับแรกเนี่ยนะครับ rank ระดับแรกเนี่ยมันจะมีแค่ระดับ D ถึงระดับ A เท่านั้น พลังเนี่ยประมาณ 70,000 ก็สามารถผ่านได้ แต่ถ้าเราไประดับ 3อ่ะ ระดับ 3 แต้มมันสูงสุดน่ะจะอยู่ที่ประมาณ rank double S ไอ้ triple S ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครพลังถึงเนี่ยก็ไปเล่นระดับ 3 แล้วก็ตีเก็บคะแนนแข่งกันประมาณนั้น แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นระดับแรกใช่ไหมครับ แล้วเราไปดูระดับที่มันเป็นระดับสูงหน่อย อันนี้คือระดับสูงขึ้นไปอีก สังเกตมันจะมีมุมข้างบนเนี่ยที่เป็นบอกแต้มด้วยว่าแต้มเราเนี่ยได้เท่าไหร่ของรางวัลเราได้เท่าไหร่ เห็นไหมเมื่อเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยจาก rank B เนี่ยก็กลายเป็น rank A ใช่ไหมจาก rank A ก็กลายเป็น rank S จาก rank S ก็กลายเป็น rank double S ประมาณนั้น คือมันจะเป็นการเปลี่ยนไปเรื่อยๆสูงสุดคือ rank triple S ก็คือ 3S นั่นเองเห็นไหม นี่ครับจะกลายเป็น rank สูงสุดพอเรา rank S เนี่ยคราวนี้พอเรา triple S แล้วเนี่ยเราตีแข่งแต้มกันว่าเราจะได้แต้มประมาณไหนพูดง่ายๆคือ และเราก็จะตีไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ phase 2ครับเห็นไหมสังเกตครับจาก phase แรกเป็นสายป้องกันสีแดง phase 2เป็นสายโจมตีสีแดงครับแล้วก็ใส่ทีมประมาณนี้ แล้วก็การตีเนี่ยเหมือนเดิมครับ เก็บแต้มแข่งกัน แล้วก็สังเกตว่าตอนจบด่านเนี่ยได้ของโคตรเยอะครับ จบด่านเนี่ย ดูได้ของนะ อันนี้คือคะแนนเขาได้ประมาณ1.8 ล้านใช่ไหมดูดิของ อันนี้น่าจะเป็นการชนะครั้งแรกนะ ชนะครั้งแรกเนี่ยได้ประมาณ 500นะครับ ก็คือแบบเป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็ชนะมา แล้วก็อันนี้ได้ 100 ได้หินตีบวกนะ อีก 17 ชิ้นอะไรเงี้ย ได้ของพวกเนี้ย แล้วก็มันจะมีการจัด tier เนี่ยตามนี้ด้วย เห็นไหมมันจะมี rank ของมันบอกว่าเฮ้ยแต่ละ rank เนี่ยเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นใครยิ่งเป็น tier สูงๆเนี่ยก็ยิ่งได้แบบของรางวัลเยอะ สังเกตว่ามันจะมีแบบแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการตีด้วยนะ แสดงว่าเราอาจจะต้องเข้ามาตีระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 เนี่ยแต่ละเวลาที่ไม่ตรงกันประมาณนั้นหรือเปล่า ก็คือหลักๆจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาศึกษาเองด้วยแล้วกันเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ